สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้บีจะมารีวิวนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในเพชรยนต์เลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือ Toyota Altis นะคะ คันที่จอดอยู่ข้างหน้าเรานี้นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบสี่ ราคานะคะอยู่แค่ สามแสน ปลายๆเท่านั้นเองสำหรับใครที่มองหารถผ่อนแค่ เจ็ดพัน ปลายๆบีแนะนำเลยค่ะ คันนี้ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ออกรถฟรีดาวน์แล้วก็แถมได้รถปีใหม่ รถสวยๆเดิมๆกันไปเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนนะคะ ว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นรถโฉมปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นโฉม Minor Change ของปี สองพันสิบสี่ ในส่วนของไฟคู่หน้าของรถคันนี้จะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ รถสภาพสวยๆเดิมๆ สีบางเดิมทั้งคันเลยนะคะคันนี้ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้นะคะ เป็นล้ออันรอยจากโรงงานนะคะ เป็นลายเฉพาะ มีแค่เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะสำหรับล้อแม็กลายนี้นะคะ แล้วก็ของอ่าในส่วนของคันนี้นะคะ จะได้เป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้ามนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มือในส่วนของมือจับนะคะ จะคาดด้วยโครเมียมนะคะ จะออกแนวเรียบหรูดูแพงกันเลยนะคะคันนี้สีบางเดิมทั้งคันนะคะ ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้โลโก้ต่างๆยังอยู่ครบนะคะ ตัวนี้สภาพเดิมๆสวยๆกันไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูในส่วนของด้านในนะคะ ด้านในของรถคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะในส่วนของด้านในได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมๆเลยนะคะ ไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ด้านในตกแต่งเป็นสีดำตัดด้วยสีครีมนะคะ สภาพสวยๆกันเลย รถสีบางเดิมทั้งคัน ได้รถสวยๆเลยสำหรับใครที่ชอบคันนี้บีให้จองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ จองแค่ หนึ่งพัน บาทออกรถฟรีดาวน์นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรหาบีได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง นะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้ คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ได้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบสี่ ไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น ผ่อนแค่ เจ็ดพัน ปลายๆ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้ เดี๋ยวบีจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาขอรูปรถ ขอ location กันได้เลย หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรหรือว่าอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อรถได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้เวลารอผลไม่นานนะคะ ถ้าสนใจนะคะ โทรหาบีได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด ห ห้าเจ็ดสอง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะบีฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมาลงเป็นรถอะไรให้ดูอีกรอติดตามชมกันได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ